พบกับพวกเรา JOJIYA PODCast รายการที่เราจะพาไปรู้จักกับอนิเมะที่ดี ถ้ามันไม่ดี เราไม่ให้ดู ไม่ว่าจะเก่าใหม่ ในกระแสนอกกระแส พวกเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟัง
ก็ใน อี พี นี้นะครับ อันนี้ไม่เก่าเหมือนเดิม แต่เรื่องเนี้ยที่ผมยกมาในใจผมเลยนะ ผมให้เป็นอนิเมะขึ้นหิ้งแบบอีกเรื่องนึงเลย นั่นก็คือเรื่อง Fullmetal Alchemist แต่ผมแนะนำนะ ดูภาค Brotherhood เพราะมันเป็นภาคที่ตรงกับมังงะมากที่สุดแล้ว และใน อี พี นี้ผมก็ไม่ได้จะมาเล่าแบบเนื้อเรื่องมันเป็นอะไรอะไรยังไงมั่งหรอก เขาทำกันเยอะแล้ว แต่เนี่ยก็แบบก็น่าทำกันเยอะเหมือนกันนะครับ ผมจะมาพูดถึงตัวละครหลักสองตัวนะในเรื่องนี้นะครับ นั่นคือเอ็ดเวิร์ดแล้วก็อัลฟองเซ่เอลริกสองคนนี้นะครับ เป็นสองพี่น้องนะครับที่สูญเสียอวัยวะตัวเองนะครับ จากการที่จะพยายามชุบชีวิตแม่ตัวเองขึ้นมานะครับ ด้วยการเล่นแร่แปรธาตุเอ็ดเวิร์ดคนเป็นพี่เนี่ยได้เสียแขน ได้เสียแขนกับขาไปนะครับ จากการชุบชีวิตแม่ แล้วก็การเอาวิญญาณของอัลฟองเซ่เนี่ยไปบรรจุในชุดเกราะนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอ็ดเวิร์ดนะครับก็ได้แขนขาเทียมนะครับ ที่ในเรื่องเนี่ยเขาเรียกว่า automail หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ฟื้นฟูร่างกายตัวเองนะครับจนได้รับเลือกกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่อายุน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ได้ออกเดินทางเพื่อค้นคว้าการที่จะนำแขนขาของตัวเองเนี่ยกลับมา แล้วก็ร่างกายของน้องชายนะครับ กลับคืนมานั่นเองนะครับ ลักษณะร่างกายนะครับ ก็คือเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีผมสีทองนะครับ ที่ได้มาจากโฮเอ็นไฮนะครับ ผู้เป็นพ่อ แต่มีปมอย่างหนึ่งนะครับ ที่โดนล้อบ่อยมากนะครับในเรื่องนี้ก็คือเอ็ดเวิร์ดเขาตัวเตี้ย เพราะตอนเด็กเนี่ยเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบดื่มนมนะครับ แล้วก็มีอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งนะครับ ก็คือมันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยแบกรับชีวิตของอัลฟองเซ่ทำให้การเติบโตเนี่ยตามปกติของเขาเนี่ยถูกนำไปบวกกับน้องชายนะครับ จึงถ่วงสภาพร่างกายเนี่ยให้เขาเติบโตช้าครับ แล้วก็เลยถูกคนรอบข้างเนี่ยล้อเรื่องส่วนสูงแบบบ่อยมากๆ ส่วนอัลฟองเซ่นะครับ คือก็เป็นน้องชายของเอ็ดเวิร์ดที่ตอนชุบชีวิตแม่เขาเนี่ยเขาต้องเสียร่างกายแล้วก็วิญญาณไปนะครับ ด้วยกฎการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม แต่ถูกเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเอาแขนขวาเนี่ยแลกกับวิญญาณของน้องชายตัวเองกลับคืนมา แล้วก็ได้เอาวิญญาณของอัลฟองเซ่เนี่ยไปบรรจุไว้ในชุดเกราะนะครับ ที่มีตาสัญลักษณ์โลหิตเพื่อตรึงวิญญาณไว้นะครับ ส่วนลักษณะก็ผมสีทองเหมือนพี่เลย แต่ดวงตาเนี่ยสีเขียวเข้มครับ เหมือนแม่เขา ส่วนเรื่องนิสัยนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นคนที่แบบฉลาดนะครับไหวพริบดี แต่เลือดร้อนนะครับ หากตั้งใจทำอะไรกันแล้วเนี่ยก็จะมุ่งมั่นนะครับ ไม่กล้าออกนอกเส้นทางนั้นเลย และไม่เคยยอมรับเลยว่าโฮเอ็มไฮเนี่ยเป็นพ่อของเขา ส่วนอัลฟองเซ่เนี่ยก็นิสัยอ่อนโยนครับร้องไห้ง่าย แต่ก็กลับมาเข้มแข็งได้อย่างแบบรวดเร็วนะครับ เขาเนี่ยรักพี่ชายของเขามาก ก็นั่นนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการแค่แบบพูดถึงตัวละครหลักๆ แค่สองคน ก็คืออัลฟองเซ่กับเอ็ดเวิร์ดเอลริก แล้วก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายของผมนะครับ ที่จะมาพูดเกี่ยวกับอนิเมะเก่า สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าจะเป็นอนิเมะเรื่องอะไร รอติดตามรับฟังได้ที่ YouTube Channel JOJIYA Podcast